ดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 3 มิถุนายน 2564 นะคะ วันนี้ครบประมาณ 3 อาทิตย์ ที่เราได้นำเมล็ดทุเรียน ที่มีรากงอกแล้วลงมา ปลูกในกระถางอย่างที่เห็นนี่นะคะ คือ ตอนที่ 1เนี่ยเราได้นำเมล็ดทุเรียน อันนี้เป็นเมล็ดทุเรียนของทางพันธุ์ จังหวัดทองผาภูมินะคะ ซึ่ง เรามีคนเอามาให้เรา แต่เขาไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร แต่เท่าที่เราดูน่าจะเป็นพวงมณีค่ะ ไม่ใช่หมอนทอง เป็น คือมีเนื้อเยอะมาก ลูกประมาณ ไม่ถึง2โลค่ะ แต่เนื้อเยอะมาก มีเมล็ดประมาณ 6-7 เมล็ด นะคะ แล้วก็มี 4-5 เมล็ดที่ เรานำมาแช่ เราก็นำมาแช่น้ำทั้งหมดเลย ประมาณ 3 วันเขาก็มีรากงอกออกมา พอรากงอกออกมาเราก็นำมาปลูกลงในกระถางอย่างที่เห็นนะคะ ประมาณ 3-4 กระถางค่ะ เพราะกระถางเรา 2 เม็ดบ้าง 1 เม็ดบ้าง 3 เม็ดบ้าง แต่ผลปรากฏว่า จนวันนี้ครบ 3 อาทิตย์ เขายังไม่มีต้นเจริญเติบโตขึ้นมาเลยค่ะ ต้นเขาไม่เจริญเติบโตขึ้นมา ยังไม่พ้นดินเลยค่ะ ซึ่งเราดูแล้วเนี่ยเขามีโอกาสที่จะตาย 80% นะคะ แต่สิ่งที่เรากำลังจะบอกก็คือว่า ให้เพื่อนๆมาดูข้างๆนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็น ทุเรียนพันธุ์ชะนีไข่ ที่เราทานและเพาะเมล็ดเช่นกัน แล้วก็เพาะในเวลาเดียวกันด้วย อันนี้เมื่อรากเขางอกเราก็นำมาลง ในกระถางวันเดียวกันเลย แต่ว่าทุเรียนชะนีไข่อันเนี้ยเขาเจริญเติบโตเห็นไหมคะ เพราะว่าอะไร มีสิ่งที่จะบอกเลยค่ะ ก็คือว่า ทุเรียนชะนีไข่2กระถางเนี้ย ใช้ดิน ที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกอะค่ะ เป็นดินล้วนๆที่ไม่มีปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอะไรเลย อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าครั้งแรกที่เราไปดู YouTube เนี่ย มีเจ้าที่แนะนำว่าให้เพาะต้นเอาเมล็ดทุเรียนที่มีรากเนี่ยปลูกลง ใน กระถางโดยผสมปุ๋ยคอกเราก็เลยทำตาม ผลปรากฏว่าต้น ทุเรียนชะนีไข่เนี่ย 6-7 เม็ดก็ตายหมดเหลือแค่2 เม็ดค่ะ แล้วสิ่งที่เรากำลังจะบอกก็คือ ทุเรียนพันธุ์เมล็ดทุเรียน ทางพันธุ์หมอนทองซึ่งเป็นพันธุ์ที่ดีกว่าชะนีไข่อีกนะคะ เราเสียใจมากเพราะว่าเราเพาะโดย เราใส่ปุ๋ยคอกหมดทุกกระถางเลยค่ะ แล้วเราปลูกไปแล้ววันสองวันเราถึงได้รู้ เขาบอกว่าถ้าใส่ปุ๋ยคอกเนี่ยมันจะทำให้ดินเค็ม แล้ว ต้นทุเรียนก็จะตาย ซึ่งตอนนั้นน่ะ โชคดีที่เรา ทำสองกระถางนั้นนะคะชะนีไข่เนี่ยเราไม่ใส่ดินเราไม่ใส่ปุ๋ยคอกเราใส่ดินล้วนๆเราทดลอง คือตั้งใจทดลองแต่ถ้าเรารู้ว่าใส่ปุ๋ยคอกแล้วมันทำให้ดินเค็มทำให้เมล็ดของเราเนี่ย ทั้งเมล็ด ทุเรียนของเรา 2,000 เนี่ยประมาณ 10 กว่าเมล็ดเนี่ย ต้องตายเราก็จะไม่ทำนะคะแต่เราไม่รู้ไงคะ เราไม่รู้แล้วเราทำไปแล้วปลูกไปแล้ววันสองวัน เราก็ไม่กล้าเอาเขาออกสุดท้ายเราก็ต้องวัดดวงว่าการใส่ปุ๋ยคอกตอนที่นำเมล็ดมาเพาะลงในกระถางเนี่ย จะตายหรือจะเป็นผลปรากฏก็คือมันตายจริงๆนะคะ แล้ว ตอนนี้ เมล็ดทุเรียนพันหมอนพันทองผาภูมิเนี่ยก็เหลือ2เม็ดให้เราลุ้นเนี่ยค่ะเพราะว่านอกนั้นก็เน่าตายหมดแล้วถอนทิ้งหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือ ไม่มีเหลือแล้ว นะคะอันที่ตายหมดเลยก็อยู่ในกระถาง ตรงโน้นนะคะ ที่เรา เพิ่งตะกี้เราลืมถ่ายตอนที่เรา เอาออกเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นกระถางที่เราใส่ปุ๋ยคอก มันตายหมดเลย นะคะ ก็เหลือ ทุเรียนชะนีไข่สองเมล็ดที่เจริญเติบโตเพราะสองกระถางนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกค่ะ ส่วน ของเมล็ด พันทองเผาภูมิที่เราอยากได้มากๆเราจะลุ้นต่อไปนะคะเพราะอันนี้ลองดึงดูแล้วเขายังไม่หลุด เขาอาจจะเติบโตเป็นต้นก็ได้ค่ะก็ภาวนาขอให้เขาเป็นอย่างนั้น นะคะแล้วถ้า ทุเรียนเมล็ดทุเรียนพันทองผาภูมิ มีโอกาสรอด จะมาถ่ายคลิปให้ดูใหม่อีกทีนะคะ หรือว่าถ้าเขาตายแน่ๆก็จะมาแจ้งอีกนะคะแต่อยากจะบอกว่า ถ้าท่านใดที่เพาะเมล็ดทุเรียนด้วยตัวเองแล้ว อย่านำปุ๋ยคอกอย่านำมูลสัตว์มาผสมในดินเพื่อที่จะปลูก ต้นเมล็ดที่เราเพาะนี้ในกระถางอย่างเด็ดขาดค่ะ ยังไงไม่ควรเสี่ยงเลยค่ะเสียดายเมล็ดที่เราเพาะแล้วมีรากออกเพราะว่า10เมล็ดเนี่ยจะมีรากออกสักแค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งก็เสียอยู่แล้ว แล้วพอรากออกมาแล้วทำเกิดเสียหายเพราะดินอีกมันน่าเสียดายที่สุดเลยค่ะเพราะการเพาะเมล็ด เพาะต้นทุเรียนด้วยเมล็ดเนี่ยมันจะแข็งแรงเจริญเติบโตและอยู่กับเราเนี่ยบางต้นเนี่ยอยู่เป็นร้อยปีเลยนะคะแต่ถ้าต่อกิ่ง ทาบกิ่งอะไรเงี้ยอันนั้นน่ะให้เมล็ดเร็วให้ผลเร็วแต่ไม่ คือลำต้นเขาไม่แข็งแรงจะต้องมีการต่อลำต้นหรือทาบลำต้นอะไรเงี้ยที่ทำเป็น2ต้น3ต้นนะคะแต่ถ้าเกิดจาก เมล็ดของเขาเองอย่างเช่น2ต้นเนี้ยเขาบอกว่าจะแข็งแรงทนทาน